เอส ซี จี Paper เราสร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจให้ตอบสนองความเป็นตัวตนของคุณทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต Green Read กระดาษถนอมสายตาจาก เอส ซี จี Paper ลดแสงสะท้อนกลับสู่ตาทำให้อ่านได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา อ่านได้เพลิน อ่านได้นานขึ้นกว่าที่เคย เพื่อนักอ่านตัวยงเช่นคุณ เอส ซี จี Paper Inspiration on Paper จับแรงบันดาลใจใส่กระดาษ
โดม Channel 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 ปีที่เจ็ดเด็ดสตรี
สุดสุดอ่ะ
อืม ใครโทรมา รับโทรศัพท์หน่อย คนจะนอนอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ใครอ่ะ สุดๆอ่ะ สุดๆอ่ะโทรมา บังเอิญสุดๆอ่ะโทรมา สุดๆอ่ะโทรมาตื่น
สุดๆเข้ามา
สุดๆอ่ะ ทักทายนางทักทายนาง
สัก
สวัสดีค่ะ
ภารกิจของพวกคุณในวันนี้คือ ไปตามหาแขกรับเชิญที่อาคารสีน้ำเงิน ชั้นสอง ห้อง
อ้าว
สายตัดไปแล้ว
อาคารสีน้ำเงินชั้นสอง ห้อง
ตูดตูดตูด
แล้วห้องไหนล่ะ
ก็เหมือนเขาจะพูดแต่สายตัดไปก่อน อืม
หรือว่า คิดไม่ออก เอ๊ะหรือว่า อ่าคิดไม่ออกอ่ะ
อืม มันไม่ไป
นอนเถอะ
เฮ้ยตูด ห้องตูด
ก็ห้องนี้ดิ
ไม่ใช่ นี่ห้องฉัน
อ่ะ
จะเป็นผู้ชายไหนตูดต่อยแม่งเลยต่อยเลยต่อยเลย
อ่ะ เออ ไปหายังไงเนี่ย
ไหนมันยังดึกอยู่เลยอ่ะ ไม่กินได้ไหม
ไม่ได้ต้องกินสิสุดๆอ่ะเราจะต้องสุดๆให้กับท่านผู้ชม
แต่มันยังดึกอยู่เลยอ่ะ
กินไหม
กิน
งั้นไปกันเลย
เลย
เยี่ยมไม่เห็น
คนบ้าแกเอาหมวกกันน็อกไว้ในที่นอนแต่เมื่อไหร่อ่ะ
โอ้ยเตรียมพร้อมแล้วเพื่อสุดๆอ่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราได้ลงมาอยู่หน้าตึกสีส้มแต่เราจะต้องไปหาตึกสีน้ำเงินชั้นสองห้องตุ๊ด
ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะตอนนี้ลายตามหมดแล้ว
มีหลายสีมากเลย
หลายตึกมากแบบ
มาก
Candy Town แบบ colorful มากอืม
นี่แล้วตอนนี้นะตีสี่ค่ะ เราต้องมาตามหาตึกตอนตีสี่
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีคะ
ทางนู้นแล้วกัน
ทางนู้นดีไหมคะท่านผู้ชม
ดีค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เหนื่อยแล้วไหนอะสีน้ำเงิน
เหนื่อยมาก
มีแต่สีเหลืองสีชมพู
ไม่รู้ เออ
สีม่วงเนี่ย
อืม
สีส้มแล้วก็สีน้ำเงิน
อืม
อ้าว
อ้าว
สีน้ำเงิน อยู่ข้างสีส้มที่เราอยู่เมื่อกี้
เออ วิ่งทำไม
เหนื่อย
ทำไมไม่มองก่อน
อ้าว โอเคค่ะท่านผู้ชม
เราเจอแล้วค่ะตึกสีน้ำเงิน
เราเจอแล้วตึกสีน้ำเงิน
เราจะบุก
วิ่งแต่วิ่งมาตั้งนานนะแต่อยู่ข้างกันนะกับสีส้ม
เออ เราจะบุกขึ้นไปชั้นสองกันค่ะ
แล้วไปหาห้องตุ๊ดกัน
ไป
เย่
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
ก็เปิดประตูอ่ะ
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
ดูนี่นะ
ลองใหม่อีกครั้งค่ะ
มันเปิดได้ มา
ชั้นสองค่ะท่านผู้ชม
ชั้นสองแล้วค่ะ
ขึ้นไปเลย
ไป
ตอนนี้
เราอยู่กันที่ชั้นสองแล้วค่ะ
ตึกสีน้ำเงิน
แต่
ห้องไหนวะ
ไม่รู้ มีเยอะเกิน
เดี๋ยวไปเคาะห้องเลยไหม
ขอทุกห้องเลย
เคาะทุกห้องเลย
ลองดูค่ะ
ห้องนี้ไม่ได้ล็อก ฉันว่าคนที่จะกล้าเปิดประตูไว้อย่างเงี้ย
ต้องเป็นตุ๊ดแน
ต้องเป็นตุ๊ดแน่ๆ
่
เข้าไปกันเลยค่ะ
ๆโอเคค่ะ
แก
หืม
มืด
แล้วทำยังไงอ่ะ
จะรู้ได้ไงเลยว่าตุ๊ดไหม
เออถูกห้องไหมเนี่ย
เปิดไฟสิ
เออ
เปิด แก ใครเนี่ย
เฮ้ย นี่มันพี่ป๊อปกับพี่บิลลีฟนี่นะ
แขกรับเชิญของเราใช่ไหม
ใช่
แต่ยังไม่ตื่น
เออปลุกเลยจัดการจัดการเลยค่ะ
ปลุกเลย
ตื่นให้ดูทั้งสาม
ตื่นเดี๋ยวนี้
ตื่นค่ะตื่นเช้าแล้วค่ะ
เอ
อะไร ใครไม่ล็อกประตู อะไรอยู่ในห้องฉันไปอย่าสนใจนอนนอน
ตื่นค่ะวันนี้สุดๆอ่ะมาเยือนแล้วพี่ป๊อปพี่บิลลีฟ
ตื่นค่ะ เออ ตื่นมาคุยกับน้องหน่อย เย่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราซึ่งก็คือพี่ป๊อปกับพี่บิลลีฟ เดี๋ยว
ให้พี่เขาแนะนำตัวอีกทีดีกว่าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อ่า ตื่นค่ะพี่
พี่ชื่อป๊อปนะคะอยู่วารสารปีสองค่ะ
ชื่อจริง
ชื่อชื่อปลาปลาดปลามู
ไม่ใช่นั่นชื่อดิฉันนะคะ
เป็นดาว
ดาวเลยค่ะ
ดาวเทียม
อ่า
ที่สามนะคะ แล้วก็อยู่ ที ยู คิว Girl
โอ
ไม่ใช่ละเป็นมา
้
คิวเกิร์ลคิวด็อกค่ะ
คิวโกง
คิว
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 เฮีย
คิวเฮีย
เฮีย
คิวเฮีย
เดี๋ยวพี่บิลีฟ
ค่ะพี่บิลีฟค่ะ
เอาพี่บิล
ค่ะชื่อพี่บิลีฟนะคะชื่อจริงชื่อภูมิชนะหนูชูแก้วนะคะ
ชื่อเก๋จังเลย
ก็อยู่ปีสามนะคะคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนก็เป็นดาวค่ะ เป็นดาวคณะ
โอ
ไม่เทียมด้วยใช่ไหม
้
ไม่เทียมค่ะอีดาวเทียม
คณะอะไรคะชวนชื่อ
คณะอะไรคะ
ชวนชื่อ
อยู่คณะพยาบาลล้อเล่นค่ะตอนปัจจุบันนะคะอายุยี่สิบปีนะคะเพิ่งเป็นสาวเมื่อวานเองค่ะ
เออ
ขอจบรายการเพียงแค่นี้
เพียงเท่านี้ยังค่ะ
ยังค่ะ ก็เดี๋ยวมาคุยกันเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์พี่ปอกับพี่บิลีฟดีกว่าปกติแบบ
อ่ะ
ทำอะไรบ้างแล้วแบบนอนดึกกันขนาดไหนแล้วแบบโดยเฉพาะอ่าเรื่องกินมาศึกษาตรงเรื่องกินแบบชอบทานอะไรกันอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆ
ปกติ
ตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กๆเอาตั้งแต่เกิด
เท้าความตั้งแต่เกิด
ก็จะเป็นแบบกล้วยบด
<laughs>
ปกติแล้วเนี่ยสองทุ่มคือจะนอนละ
โอ้เป็นคนนอนไว
โอ้
ใช่
ค่ะ
แต่สามทุ่มออก จะนอน
ทำงาน
ไม่จริ งก็จะนอนประมาณห้าทุ่มอืมเป็นคนรักสุขภาพ
อืม
ค่ะ แล้วปกติเวลานอนดึกอย่างเงี้ยมีทานดึกบ้างไหมคะ
มีค่ะสมมติก็จะไปแถวฟิวเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
คือ เอ๊ะ
ทานไกล
ไกลจริงๆเลยค่ะ
เลยนะคะ
บ้านเราก็ไปเซเว่นสิเซเว่นมีข้างล่างสะดวก
อ่า
แล้วพี่บิลีป่ะคะ
ค่ะ
ก
ไลฟ์ส็ไตล์
ชีวิตประจำวันก็ด้วยความที่อยู่ปีสามนะคะแล้วก็ตัวคณะเนี่ยค่อนข้างจะเรียนหนักก็ เอ่อเรียนเอกวิทยุและโทรทัศน์ด้วยไงเออแล้วคือแบบ
อ่
อืม
มันจะต้องมี
า
งานเยอะเนาะ
ตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยจะนอนดึกพี่จะนอนประมาณตีหนึ่งตีสองจะนอนดึกแล้วก็ หาอะไรกินตอนดึกๆไหมกินค่ะเพราะว่า ทำงานจนดึกเราต้องใช้สมองฉะนั้นต้องต้องกินช่วงดึกตอนกลางวันก็ไม่กินมากินช่วงดึก
เพราะกลางวันไม่ใช้สมองเลย
กลางวันไม่ใช้สมอง
ไม่ใช่นอนกลางวัน
กลางวันไม่เรียนมัน ไปกันบ้านเก็บเก็บแล้วเออกลับมาใช้สมอง
นี่
เออ
แล้วรู้อะไรหรือเปล่า
อะไร
ว่าแขกรับเชิญของเราพี่ป๊อปนั้น
ค่ะ
ค่ะ เขาเป็นเจ้าของเสียงสโลแกนของรายการเราเออ
สุดๆอ่านี่
สุดๆอ่ะ เออ
ที่เปิดรายการของเราทุกเทปนะ
บางท่านเออบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเสียงใครเซ็กซี่จังเลยเออ
เออ แบบตัวจริงจะเซ็กซี่เหมือนเสียงหรือเปล่า
เสียงอ้ำพัชราภา
อ่าฮะ
เซ็กซี่
ก็นี่นะคะเจ้าของเสียง
อ่า ใช่ให้พี่ป๊อปลองทำเสียงเหมือนตอนนั้นได้อีกไหมคะ
เออ
ไม่ได้
ขอสักครั้งหนึ่งน่ะแบบเป็นบุญหูท่านผู้ชม
วันนี้เจ็บคออยู่นะคะ
อ๋อ
นานไปไหมคะ สุดๆอ่ะ
อ๋อ
มัน
คนละอย่าง
มันมีเสมหะด้วย สุดๆป่วย
อ้อยอ้อยอ้อย
อะไรกันคะ
โทรศัพท์เข้าค่ะ
อ๋อนึกว่า
อุ้ยสุดๆอ่ะโทรมาค่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีสิคะโหสวัสดีค่ะ
โค้ดลับประจำวันนี้โค้ดลับที่สองคือ
เอกอีเอกเอกว้าว
คืออะไรเอ่ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
โอ้
มันสัมพันธ์กันยังไงครับ
เอกเอกเอกอนุสาวรีย์ไง
เออ
มีไก่
มีไก่
ไก่ไก่คนทำงานว้าวรถติด
เออเป็นไปได้
รถติด อาหารแบบคันทรี อะไรต้องออกต่างจังหวัดออกต่างจังหวัด
คันที่ไหนคะ
คันที่ไหนคะคันที่
คันที่ไหนคะ
คันที่นี่
มี
อ๋อ
ดี
คันที่นี่
เง
พี่พี่คิดว่าเป็นอะไรอะคะ อืมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไก่ทอดกอบวิว
เอ็กเอ็กว้าวไก่เค
เคเอฟซี
เอฟซี ไม่
ไม่
ติ๊กตักติ๊ก
เลยว่านอน อะไรคะ
หมูค่ะดิฉันเชื่อเป็นหมู
เอ็กเอ็กเอ็กหมู
หมู
ตักกาได้เท่าไหร่
อะไรคะติ๊กตัก
ไก่สิคะไก่
ไก่ ไก่ทอดหาดใหญ่
มันว้าว
ไกลไปไหมคะ
ไก่ไปงบไม่ถึงเนาะบัตรค่ารถ
ไก่อะไรดี
เออแล้วต้องเปิดดึกๆด้วยเหรอ
ไก่ว้าว
ไก่ว้าว
เอา
อ๋อไก่ว้าว ไก่ว้าวคุณผู้ชมไก่ว้าว
น้องเคยได้ยิน
แล้วมันคือที่ไหน
ไม่เคยได้ยินพาพี่ไปหน่อย
อ้าว
สัตว์เอ้ยแบนหมด
แต่น้องไม่รู้ว่าอยู่ไหน
พี่เคย
อยู่ที่ หน้าประตูปาหน้าประตูเชียงราก
พี่ปา
ที่หอยตะปาของมอเรานี่เอง
เออ
เออ
ไปเลยดีกว่า
รสเด็ดอย่างนี้
อย่างนี้
อย่างนี้
เคยกินแล้วใช่ไหมคะพี่ป๊อป
ไม่เคย
คือไม่เคย
เขาว่ากันว่า
จริงๆแค่เดินผ่านแบบทำงานแถวนั้น
พอเธอ
ไปไหนดีคะ
ตอนนี้ก็เวลาตีสี่ครึ่งแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราจะไปไก่ว้าวกันยังไงดีคะพี่บิลลี่
ไก่ว้าวจากที่นี่นะคะเราต้องไปกัน
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะป๊อ
ที่สาขาอนุสาวรีย์
โอ้ย
เราจะต้องไปขึ้นรถตู้ในมอนะคะก็เสียเงินสามสิบบาทเพื่อไปกินอนุสาวรีย์ ไปยังไง
เราจะต้องนั่งแท็กซี่ออกไปค่ะเพราะว่าตอนนี้สี่สี่ครึ่งไม่มีรถ
ค่ะ ตีสี่ครึ่งจ้ะรถ
อ้าว
ตู
รถตู้ก็วิว้จะยังไม่วิ่งนะคะจะวิ่งตอนเจ็ดโมง
รถตู้ฟรีแล้ว
ฉะนั้นจะต้องไปแท็กซี่ค่ะไปกันเลยค่ะ
เย่ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าประตูเชียงรากหนึ่งนะคะ
ค่ะ เชียงราก
แล้วก็นี่ร้านไก่ว้าว คนเยอะมากเลยใช่ไหมคะหนู
ใช่ค่ะงั้นเราไปต่อแถวกันเลยค่ะเดี๋ยวมันจะคนเยอะไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะคะพี่ค่ะ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงอาหารเช้าหลายคนคงนึกไปถึงโจ๊ก น้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ หรือหมูปิ้ง แต่วันนี้รายการสุดๆอ่ะขอเอาใจคนตื่นเช้าด้วยการพาท่านผู้ชมมาทานไก่ย่างข้าวเหนียว ที่ร้านไก่ว้าวเป็นอาหารเช้ากันค่ะ ที่บอกว่าเป็นอาหารเช้าเพราะร้านนี้เปิดตั้งแต่เช้าจริงๆ ใครที่อยากจะมาทานก็ต้องมาต่อแถวรอกันตั้งแต่ตีสี่เลยทีเดียว จริงๆร้านนี้มีขายหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งไก่ย่าง ไก่ทอด ไส้กรอกทอด แหนมย่าง แต่ทีเด็ดที่ใครๆมาแล้วก็ต้องสั่งนั่นก็คือไก่ย่างกับข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ ไก่ย่างไม้โตๆรสชาติกลมกล่อม บวกกับน้ำจิ้มรสเด็ด ทำให้อร่อยจนลืมง่วงกันไปเลยทีเดียว แถมราคาของไก่ย่างนั้นก็เพียงแค่ไม้ละ ห้า บาทเอง เรียกได้ว่าหายากแล้วนะคะในประเทศไทยกับราคาแสนถูกขนาดนี้ ทั้งรสชาติและราคาก็คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีลูกค้ามาต่อแถวรอทานไก่ว้าวกันเป็นจำนวนมากทุกวัน ถึงแม้ว่าจะต้องตื่นเช้ามากแค่ไหนก็ตาม ร้านไก่ว้าวนี้เปิดมาถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลาตีสี่ ขายไปเรื่อยๆจนกว่าของจะหมด ซึ่งคุณลุงเจ้าของร้านเขาก็บอกมานะคะว่าของหมดตั้งแต่ก่อน เจ็ดโมงเช้าทุกวันเลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาลองชิมไก่ว้าว ก็คงต้องตั้งนาฬิกาปลุกกันให้ดีเลยนะคะ ไม่งั้นอดทานแน่ๆเลย บริเวณที่ตั้งร้านก็จะตั้งอยู่หน้าประตูเชียงรากหนึ่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จุดสังเกตของร้านนี้ก็คือกลิ่นหอมยั่วยวนใจของไก่ย่าง ที่ทำให้ผู้คนแถวนั้นต้องรีบเดินมาต่อแถว ซื้อไก่ว้าวกันจนเป็นแถวยาวเหยียดเลยทีเดียว
เหงาจังเลย
พี่ๆเที่ยวกันปะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศก็ค่อนข้างจะอบอ้าวนะคะ เพราะถึงแม้องศาอุณหภูมิจะต่ำนะคะ แต่ดูจากจำนวนคนนะคะ เยอะมากค่ะ
ต่อแถวต่อไปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ไม่มีใครเคยมา
คนก็มากันค่อนข้างเช้ามากๆ
เดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์กันใช่ไหมคะพิธีกรว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นไก่ว้าว
ใช่
เรามาเดากันก่อนทำไมถึงเป็นไก่ว้าวคะ
อาจจะเป็นไก่ที่พิเศษไม่ร้องกุกกุกแต่ร้องว้าวว้าวเว้ย
อ่า
เป็น logic ที่ดีมาก
ช่างคิดนะเออ
เออ แล้วมันไก่ว้าวคะ
ฉลาด
เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
พิธีกรที่ไม่มีสมอง
กลับบ้านไปกลับบ้าน ให้พิธีกรกลับไปนอนเลย
กลับไปนอน
แล้วพี่พิลีพี่ป๊อปว่าไงคะทำไมเป็นไก่ว้าว
ทำไมไก่ว่าว
แม่เงินเข้า
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไก่ว่าวนะคะ
มันคือไก่ว่าว
มันคือไก่ว่าวแม่ค้าแบบเฮ้ยไม่
เกีย ไม่เล่น
ไม่เล่นน่าเกลียด
ไม่เล่นแล้วเซนเซอร์
ไม่คุยด้วย ต่อแถวดีกว่าค่ะอย่ารบกวนค่ะ
ค่ะคือทางร้านมีอะไรบ้างอะคะ
มีไก่ทอด มีฮอทดอกนะมีแหนมย่าง มีไก่ย่าง หมูย่าง ตับย่างค่ะ
ถ้างั้นเราสั่งเลยไหม
อ่ะสักสักสัก
ไก่ทอดหมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ ไก่ทอดหมดเหลือไก่ย่าง
ฮะ
แล้วก็มีหมูย่าง
อ๋อ
มีตับย่างค่ะ ตับไก่นะ
อ๋อเห็นไหมคะท่านผู้ชมว่าเรามาช้าไป
อืม
ไก่ทอดหมดแล้ว
เพราะ
เพราะว่ามัวเราจะไปหาตึกอยู่นั่นไงเออหมดเลยถ้างั้นเดี๋ยวเอาเป็นไก่ย่างทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ
มัวแต่วิ่งหาตึกอยู่นั่นแหละ เออ
เอากี่ไม้ล่ะคะ
เอาเป็นยี่สิบสี่ไม้
ข้าวเหนียวด้วยไหมข้าวเหนียวก็มีนะ
ข้าวเหนียวด้วยค่ะ
ค่ะ
คืออยากถามว่าที่มาที่ไปของร้านคือทำไมต้องแบบเปิดตอนตีสี่ห้าค่ะมันค่อนข้างเช้ามาก
มันมันอากาศมันสบายดีลูกช่วงนั้นอากาศสบาย แล้วคนย่างก็ไม่เหนื่อยไม่ร้อน ถ้าช่วงนั้นแล้วมันร้อน
อ้าว
เออ
อ๋อมันแบบเราปลูกฝังลูกค้ามาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วค่ะ
อ๋อก็มีทุกวัน
ตั้งแต่
ให้ลูกค้ามาซื้อเช้ามาก
ทำไมไม่แจกใครอย่าลืมแจก
อ๋อมันมันมีเวลาแค่นี้ลูกกลับไปก็ต้องไปทำงานพรุ่งนี้ เราไม่มีเวลาทั้งวันไม่มีอะค่ะขาย
ๆไก่ว้าวเป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าต้องขายดีมากๆถึงจะได้แบบว่า อยู่ด้วยลำแข้งตัวเองได้ขนาดนี้ แล้วแบบไก่ว้าวเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรอะคะที่แบบทำไมถึงแบบลูกค้าติดใจแล้วแบบตื่นมา
ทำมันเป็นไก่ย่างธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่า ก็น้องๆเข้ามาตั้งกันเองว่าไก่ว้าวก็สมัยนั้นมันมีเด็กมหาลัยมกรุงเทพ เขา มาอยู่แถวๆนี้ เขาก็มากินทุกเช้าอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งให้ จริงมันไม่มีอะไรมันก็เป็นไก่ย่างธรรมดาเนี่ยค่ะ อยู่ที่แบบเรานิยมมาช่วงเช้ามืดอะไร
แต่ก็แบบได้รับ
ไก่ห้าได้เยอะ
แต่ก็ได้รับกิตติศัพท์มาว่าถ้าแบบถ้าเป็นเด็กธรรมศาสตร์เนี่ยต้องได้กินไก่ว้าวก่อนนะไม่งั้นแบบว่าพลาดพลาดมาก
ฮิตกันมากกว่า
แล้วน้ำจิ้ม
จริงๆแล้วน้ำจิ้มก็น้ำจิ้มธรรมดานี่แหละ
ไก่สามไก่ห้าได้แหลมหนึ่งป้าไก่สามไก่สามไก่ห้าไก่สามแหลมหนึ่งไก่สามไก่ห้าป้า
แกลืมลองเอาไว้ที่ไหนแกลืมไปสิ
เย้ได้แล้วนะผู้ชม ต่อนานมาก นี่ค่ะตอนนี้เราก็ได้ไก่ว้าวมาแล้วเดี๋ยวเราจะมากินกันอืม
ค่ะ
มีไก่ย่างเหรอคะ
ใช่
มีข้าวเหนียวด้วยค่ะเอาเปล่า
อ้าว
น้ำจิ้มเขาเขาเด็ดมากเลยนะ มันแปลกใจจังให้มันนิดเดียว นี่น้ำจิ้มเด็ดมาก
ไม่สุกด้วย
ล้อเล่น
หอมค่ะหอมมาก
รสชาติถึงเอ้ยได้กลิ่นถึงเครื่องเทศเลยนะเนี่ย
เป็นไงคะพี่ป๊อป อืม
ร้อนจังเลย อร่อยนี่คือไม้แรกในชีวิตเลยนะคะปกติตื่นไม่ทัน ไม่มีโอกาสได้กิน
นี่ถ้าเราตื่นเช้านี้เราจะได้กินไก่
ทอด
ที่เด่นของร้านนี้อยู่ที่อะไรรู้ไหมคะ
ที่อะไรคะ
อยู่ที่ไม้ค่ะ
ค่ะ
ทำไมคะจับง่ายแล้วรู้สึกเหมือนกินอร่อยไม้ไม่เหมือนไก่ย่างใช่ เป็นไม้ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดสองห้า มิลเฮ้ย เซนนั่นมันไส้ดินสอ
ค่ะแล้ว ในระหว่างที่เรากำลังกินกันอยู่นี้นะคะก็เดี๋ยว
เราขอพาท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงสาระอ่ะกันก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน สาระอะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ เวลาที่ท้องร้องน้ำย่อยจะเริ่มออกทำงาน ก็ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมจะต้องหาอะไรสักอย่างลงท้องแล้วใช่ไหมคะ และไม่ว่าจะหิวดึกหรือเช้าตรู่ถ้าอยู่ในกรุงเทพแล้วล่ะก็ ในการจะหาของกินนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ เพราะปัจจุบันท่านผู้ชมก็คงจะสังเกตเห็นได้ว่า เวลาที่ขับรถไปตามที่ต่างๆ ก็จะเห็นร้านรวงมากมายเรียงรายกันอยู่ตามท้องถนน มีอาหารหลากหลายประเภทให้เลือกรับประทาน ใช่แล้วล่ะค่ะ สัปดาห์นี้สาระอาจจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารริมทางค่ะ ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่คะ ว่าอาหารริมถนนที่เรากินกันอยู่เป็นประจำนั้น เขาโกอินเตอร์แล้วนะคะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยถึงก็จะต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ ว่าอร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วก็ยังหากินง่ายอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังได้รับการโหวตให้กรุงเทพมหานครนั้นครองอันดับหนึ่งร้านอาหารริมทางที่ดีที่สุดในโลกด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ สาระอะก็มีแหล่งอาหารริมทางชื่อดังในกรุงเทพที่สาระอะขอรับประกันได้เลยค่ะว่า เป็นเหมือนสวรรค์น้อยๆของนักกินเลยค่ะ ที่แรกก็คือเยาวราชนะคะ ย่านนี้เป็นย่านของคนไทยเชื้อสายจีน มีขายทั้งของคาวแล้วก็ของหวานคึกคักกันตลอดทั้งวัน ของขึ้นชื่อของที่นี่ก็มีทั้งหูฉลามกระเพาะปลารังนกแล้วก็แปะก๊วยค่ะ ร้านอาหารก็มีมากมายเลยนะคะ ชนิดที่ว่ากินกันเป็นเดือนก็ยังไม่ครบทุกร้านค่ะ ที่ต่อมาก็คือซอยรามบุตรีค่ะ ตั้งอยู่ระหว่างถนนข้าวสารแล้วก็บางลำพูนี่เองนะคะ เป็นแหล่งอาศัยของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และแน่นอนค่ะว่าเป็นแหล่งฝากท้องชั้นเลิศอีกด้วยค่ะ อาหารริมทางที่นี่นะคะ ก็เช่นผัดไทย แล้วก็อาหารตามสั่งต่างๆ ที่เขาขายกันริมถนนให้เลือกซื้อเลยล่ะค่ะ เช่นเดียวกับที่สีลมนะคะ ก็เป็นแหล่งของนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังคึกคักตลอดทั้งวันด้วยค่ะ ที่ต่อไปคือโชคชัยสี่ค่ะ อยู่แถบถนนลาดพร้าว จะคึกคักในช่วงค่ำนะคะ ค่ะ และนั่นก็คือย่านอาหารริมทางอันโดดเด่นในเมืองหลวงของเรานะคะ แม้ว่าอาหารริมทางในบ้านเราเนี่ยจะได้รับการยกย่องจากต่างชาตินะคะ แต่ก็มีคนไทยไม่น้อยนะคะ ที่ยังไม่มั่นใจในคุณภาพของร้านอาหารริมทาง ต่างคนก็ต่างความคิดนะคะ ใครอยากจะกินร้านอาหารหรือร้านอาหารริมทางเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว สาระอะคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กินหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม อยากเดี๋ยวให้พี่บิลลี่กับพี่ป๊อปพรรณนานิดนึงว่าแบบ
รสชาติ
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติของไก่ที่นี่เลี้ยงมาแบบ
ดูหน้าซะก่อน
พอดีอ่ะ
อืม
ถ้าเลี้ยงแบบถ้าฆ่าไม่ตายไปอีกวันหนึ่งนะ รสชาติจะไม่เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนี้เออ
ใช่ happy มากที่ตื่นเช้ามาทาน
นี่
สดชื่น fresh ไปทั้งวัน
เดี๋ยวลองทำท่า fresh สิคะ
<laughs> ไม่เผ็ด
อิ่มท้อง
วิลลี่ว่าไงคะ
รู้สึกว่าไก่นะคะที่นี่ก็นุ่มมากๆเลยรู้สึกละมุนลิ้นนะครับกัดแล้วแบบ เหมือนเคี้ยวฟองน้ำที่มีรสชาติกลมกล่อมอูมามิมากๆเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือการตื่นเช้าที่คุ้มค่าแล้ว
โอ้ เฮ้ย
นี
อะ
อ่
เราไปเรี
่
า
ยนตอนเช้าเราแบบคุ้มแล้วอะ ไปเรียนด้วยเหรอคะตอนเช้า
กินแล้วกลับไปนอน
นะคะ
ค่ะสำหรับคนที่ตื่นเช้ามากๆหรือยังไม่ได้นอนนะคะแบบตีสามตีสี่อย่างเงี้ยก็แวะมากินไก่ว้าวกันได้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งของการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีเลยนะคะก็จะอยู่ตรงข้างๆประตูเชียงรากเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ขอมอบรางวัล
เช้าสุดๆอ่ะ
ให้กับร้านไก่ว้าวแห่งนี้เลยค่ะ
เย้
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 ก็ต้องขอขอบคุณพี่วีริแล้วก็พี่ป๊อปนะคะที่แบบมาตื่นเช้าด้วยกันแบบว่านะ
มาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะที่ยอมเสียสละเวลานอน
อืม นี่
มาให้พวกเราเลยเออ
แต่ก็ได้กินไก่ว้าวฟรี
ค่ะมาเพราะไก่ว้าว
ไอ
ถ้าเป็นเมนูอื่นที่ไม่
นี
ไม่มา
มานะ
่ ก็สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
ต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาอีกสักกี่ไม้ดีคะ
ไปสั่งต่อ
เอ
เทปหน้าเปลี่ยนพิธีกร
เหลือเทปสุดท้ายที่เรายังไม่บอก
สุดสุดอ่ะ